ปาติเทสนียกันว่าด้วยอาบัติปาติเทสนียะ8สิกขาบท สิกขาบทที่1ถึงสิกขาบทที่8ห้ามขอโภชนะปราณีต8อย่างตามลำดับสิกขาบทมาฉัน ความในสิกขาบททั้ง8นี้อย่างเดียวกันต่างกันแต่ของที่ขอรวม8อย่างตามลำดับสิกขาบท คือนางภิกษุณีไม่เป็นไข้ขอของเหล่านี้มาบริโภคต้องอาบัติปาติเทสนียะ คือเนยใส น้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยปลาเนื้อ นมสดนมส้มหรือนมเปรี้ยว เรียงลำดับสิกขาบทตามลำดับของ หมายเหตุอาบัติปาติเทสนียะแปลว่าอาบัติที่ต้องแสดงคืนทั้ง8สิกขาบทนี้ไม่มีพ้องกับของภิกษุเลย อันหนึ่งของบริโภค8อย่างที่ห้ามขอมาฉันในเมื่อไม่เป็นไข้นี้ เคยเรียกในสิกขาบทสำหรับภิกษุว่าโภชนะปราณีตมี9อย่าง โดยเพิ่มเนยข้นเข้าในลำดับที่2แล้วเลื่อนข้ออื่นๆไปไว้ถัดไป โดยในนี้จึงขาดเนยข้นไปอย่างเดียว อาจเป็นเพราะไม่มีใครทำตัวอย่างจึงไม่บัญญัติสิกขาบทก็ได้ เสขิยกัน ว่าด้วยวัดข้อปฏิบัติและมารยาทที่นางภิกษุณีจะต้องศึกษา ในพระไตรปิฎกเรียกชื่อว่าเสขิยธรรม คือธรรมหรือธรรมะที่ต้องศึกษาของนางภิกษุณี คงมี75ข้อเหมือนของภิกษุ เป็นแต่ได้แสดงต้นเรื่องไว้2ข้อที่นางภิกษุณีพวก6นุ่งห่มไม่เป็นปริมณฑลและถ่ายอุจจาระบ้างปัสสาวะบ้างบ้วนน้ำลายหรือเคละบ้างลงในน้ำ เป็นเหตุให้ทรงบัญญัติสิกขาบทขึ้น ซึ่งมีพ้องอยู่แล้วในข้อห้ามสำหรับภิกษุ อธิกรณสมถะธรรมะสำหรับระงับอธิกรณ์7อย่าง ทั้ง7ข้อนี้ก็ตรงกับของภิกษุ สรุปศีลของภิกษุณี ปาราชิกของภิกษุณีมี4นำของภิกษุมาใช้อีก4รวมเป็น8สังฆาทิเศษของภิกษุณีมี10นำของภิกษุมาใช้อีก7รวมเป็น17นิสักคียปาจิตตีของภิกษุณี12นำของภิกษุมาใช้18รวมเป็น30ปาจิตตีของภิกษุณี96นำของภิกษุมาใช้70รวมเป็น166ปาติเทสนียะของภิกษุณี8เสขิยะนำของภิกษุมาใช้75อธิกรณสมถะนำของภิกษุมาใช้ทั้งหมด7ข้อ รวมทั้งสิ้นเฉพาะส่วนของภิกษุณี130นำของภิกษุมาใช้181รวมทั้งหมดเป็น311ข้อหรือ311สิกขาบท